เลย มาพี่น้องจ๊ะคำมันใหญ่แสมกัน ปลาร้าเยิ้มๆจ้ะ อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนมาพอกันละค่ะกำลังจะวีวิถีแนวกินอีสาน Hello and welcome to Isan Way of Cooking ค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ได้ตำซั่วขนมจีน กุ้งลวกสะดุ้งแล้วก็หมูยอค่ะพี่น้องจ๋ามาสู้พี่สู้น้องกินนะจ๊ะผักนี่ก็เก็บมาจากสวนหลังบ้านนะจ๊ะนี่ from the garden ค่ะพี่น้องจ๋าอันเดียวนะจ๊ะผักประจำชาตินวลฉวีจ้ะ แล้วก็มีมะระขี้นกมาสองลูกค่ะ อันนี้ก็ ผักไก่กระถินเนาะจ้ะเก็บมาจากหลังบ้านเหมือนกันจ้ะนี่ผักกาด ผักกาดหินจ้ะพี่น้องจ้ะเป็นดอกเลยจ้ะกินบ่ทันเนาะจ้ะกินอยู่ผู้เดียว กินอยู่ผู้เดียวเลยเป็นดอกแก่ก่อนนะจ้ะพี่น้องจ้ะค่ะพี่น้องจ้ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ มาค่ะพี่น้องจ้ะบ่เว้าหลาย เพิ่นน่ะเส้นขนมจีนข่อยเหนียวนุ่มเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่ว่าหลายกันหิวเนาะจ้ะ ผักปลูกไว้ยามซัมเมอร์เนาะจ้ะกินบ่ทันมันก็จะแก่เนาะกินอยู่คนเดียว พันก่อนเลยจ้ะ พันขนมจีนก่อนเลย มาพี่น้องจ้ะข้าวมันใหญ่แสมกัน อืม น้ำปลาร้าเยิ้มๆจ้ะ อืมโอ้ยนัวไปมะระขี้นก บ่แก่ปานใดจ้ะมื้อนี้ อืม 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 เป็นจังไดกันแน่น้อยจ้ะพี่น้องจ๋าสบายดีกันบ่เนาะสุผู้สุคน ทางนี้สบายดีค่ะ หวดกินเลยจ้ะ หวดเจริญนะจ๊ะ เป็นหน่วยจ้าเสียปลูกหลายปีแล้วก็เดิน โอ้ย ว่าเสร็จคำหน่อยๆก็ใหญ่คือเก่าจ้ะ คำตาสวด ให้กินแต่ยอดเนาะจ้ะ โอ้ยจะมีนัวคัก โอ้ย ไม่แห้งแกพี่น้องแก อันนี้ผักกาดหิน แก่แล้วจ้ะ เป็นดอกแล้วนะจ้ะ อากาศร้อนค่ะพี่น้องจ้าข้างนอก ว่าจะไปกินข้างนอกกับทั้งร้อนทั้งแมงวัน กินในบ้านนี่แหละปลอดภัยจากแมงวัน โอ้ย ยามร้อนก็ร้อนหลายอ่ะ เป็นดอกแล้วจ้ะ โอ้กินแต่อันอ่อนๆมันจ้ะ อืม กรอบอีกขนาดจ้ะ อืม หอมดีครับ มีแห้งแต่พี่น้องจ้าได้สดน้ำปลาร้า เส้นเบิดก่อนตอนจ้ะ เป็นคนมักเส้น อืม จะเป็นมีแห้งครับ เผ็ดจ้ะ อืม อืมอิ่มจ้ะพี่น้องจ้ะ เหลือบ่หลายเหลือนิดเดียวจ้ะ เอาไว้กินรอบดึกเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ค่ะพี่น้องจ๋าจังได้ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะฝากเข้ามาติดตามเลยค่ะ ช่อง YouTube ครัวนวลฉวีจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆค่ะ Thank you for watching. Hope you guys enjoy the video and I see you my next video. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.